ได้มาอีกแล้วครับ TB21H มาแกะกล่องดูพร้อมกันเลยนะครับ ตัวแอมก็จะห่อ bubble มานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว capa สีเขียวนะครับ Green TB21H มาฮะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นที่กล่องที่บอร์ดแล้วก็ที่ตัวเคสนะครับฝั่งซ้ายนี่จะมีช่อง Sub Out มาให้นะครับสำหรับต่อ sub แยกฝั่งขวาก็เป็นช่องต่อปรีไมค์ครับ อุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ลูกบิด volume แจ็ค DC และไขควงส้ม นี่กำลังขับ LR ข้างละ 50 วัตต์นะครับซับวูเฟอร์ 100 วัตต์ ใช้ไฟ DC 12-24 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันหน่อย เพื่อนลองใส่หูฟังฟังดูนะครับ ผมใช้ sub 10 นิ้วนะครับ ฟังในบ้านนี้ลั่นแน่นอนนะครับ สนใจก็กดสั่งได้ที่ตะกร้านี้เลยนะครับ